สวัสดีครับผมมาร์ทมาโชฮะและนี่คือคุยทุกเรื่องไม่เปลืองน้ำแดงฮะต้องบอกว่า อี พี นี้พิเศษอีกแล้ว รายการนี้ฮะตอนที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยคิดถึงคนคนนี้เลยฮะและเป็นแขกรับเชิญที่เชิญมายากที่สุดเรื่องเยอะที่สุด แต่วันนี้เขาอยู่นี่แล้วฮะเสียงปรบมือต้อนรับคุณเจนชาลินีเจ้าของเพจช่างภาพมีกล้ามครับสวัสดีครับคุณเจนครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยมาแล้วเขามาแล้วตัวเป็นๆอยู่ตรงนี้แล้ว
นี่นี่วันนี้เคลียร์คิวเพื่อมากินน้ำแดงนะ
ถูกต้อง
เพื่อมาดื่มน้ำแดง
คือนัดยากมากอย่างที่บอกอย่างที่บอกเจนไปว่าพอมาคิดว่าเฮ้ยเราทำรีวิวเยอะแล้วใช่ไหมเราก็อยากจะแบบทำรายการที่แบบเฮ้ยคุยกับช่างภาพที่เรารู้จักหรือคนที่อยู่ในวงการถ่ายภาพอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่างภาพที่มันอยู่ในหัวเราแล้วมันมีประเด็นเยอะแยะทั้งประเด็นดราม่าประเด็น โอ้โหเยอะแยะมากมายเดี๋ยววันนี้คุยหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณจะบอกว่าฉันเป็นดราม่าคุยอย่างนี้เหรอ ฉันไม่ได้ดราม่า
<laughs> ก็ไปถามเอฟ
วันวันวันนี้วันวันนี้จะแบบกรุบกรุบใช่ไหมกรุบกรุบ
โอเคโอเควันนี้จะเบาๆหน่อยเพราะว่าโอ้โหหลังไมค์เมื่อกี้รุนแรงมาก
อืมเบาๆ
<laughs> ความจริงตั้งไว้ในใจเลยว่าเขาคือ อี พี หนึ่งของผมเลยแต่ว่าโอ้โหขนาดไปถึงขั้นไปสัมภาษณ์พี่เป้อารักษ์อะไรมาแล้วเนี่ยก็ยังไม่เจอเขานะวันนี้เพิ่งได้เจอนะโอเคเขามาแล้วผมขออนุญาตพูดถึง ย้อนกลับไปประมาณ สิบ สิบห้าปีได้ละเจนที่เรา
นานจังเลยอ่ะ
นานมากอะ
สิบเดี๋ยวนะสิบห้าปี
ประมาณสิบสี่ สิบห้าปี
สองพันสิบใช่ไหม
ประมาณนั้นเลย
let's say
ผมไปเจอเจนครั้งแรก
เจอกันที่ไหน
บางกอกกล๊าสค่ะ
อ่าเอ้ยเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วเขาเป็น บี จีปทุม
ก็ก็เราเจอกันที่บางกอกกล๊าสเราเราไม่เคยไป
อ๋ออ๋ออ่าเมื่อก่อนเป็นบางกอกกลาสเอฟซี
บีจี ปทุมมาก่อนเราไปตอนนั้นค่ะ ตอนสแตนมีสามด้านอย่างนั้น
เออเออตอน
คือผมไปทำรายการไปทำรายการรายการหนึ่งแล้วเราก็เป็นแบบโปรดิวเซอร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปดูดูดูแล้วเราก็ตอนนั้นเขาจะมีกระต่ายแก้วนู่นนี่นั่นถูกไหม
อืมอืม โอ้บิดเกิร์ลและบิดเกิร์ล
อะไรอย่างนั้นแล้วเราก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวเอา Rabbit Girl มาดีกว่าอะไรเงี้ยสรุปเหมือนจะเอา Rabbit Girl มาแล้วให้พิธีกรหญิงอะสัมภาษณ์นู่นนี่นั่น
อืม
สรุปพิธีกรหญิงประสบอุบัติเหตุ
จำได้วันนั้นเขาลื่นแล้ว
เขาก็โดดข้าม
เขากระโดดข้ามแล้วไอ้ที่
แล้วมันมี stand ยื่นออกมาบังฝนสำหรับคนนั่งอ่า
มานั่งไง แล้วเหมือนไปเจาะตรง
เข้าหน้าเข้ากึ่งปากกึ่งจมูกเลยไปโรงพยาบาลค่ะแล้วแล้วเราก็เลยแบบว่าเอาไงดีวะแล้วก็เลยแบบไปเห็นเจนแล้วคนในกองถ่ายก็บอกว่าเฮ้ยเอาคนนี้มาสัมภาษณ์ดิเขาเป็นช่างภาพหญิงด้วยนะเขารู้เรื่องถ่ายภาพอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปอัญเชิญคุณมาเลยก็คือจะเป็นสภาพเดี๋ยวเราขึ้นสภาพคุณตอนนั้นดีไหม
<laughs> สภาพแบบไม่ได้เลยนะตอนนั้น
ว่าแบบ เขาเป็นคนใสๆแบ๊วๆไปในเชิงน่ารัก
<laughs> ยังมีภาพตัวเองตอนนั้นอยู่เลยอ่ะ
มีคุณก็ยังลงอยู่เนืองๆ
เออเคยเคยลงเคยลงอยู่แล้วรู้สึกแบบอ่ะฉันเหรอวะ
ภาพนั้นน่ะมันยังติดในหัวฉันอยู่เลยฉันรู้จักแกในภาพนั้นเว้ย
ไม่คือจริงๆตอนนั้นนะเราเป็นช่างภาพของสโมสรก็คือเป็นคนที่ดูแลเกี่ยวกับงานภาพแต่ว่าก็คือต้องทำอย่างอื่นด้วยแหละนอกจากการถ่ายซึ่งเวลาที่มีกองมาที่สนามหรือก็ต้องอ่ามาจัดการดูแลคอยดูว่าเออเขาอยู่ตรงไหนแล้วก็พานักกีฬาไปถ่ายนู่นนี่นั่นไงก็เลยได้เจอกันวันนั้นก็เลยเจอ
หรอ อืมอืมอืม อ๋อไป โอเค ก็เลยเป็นเป็นพิธีกรภาคสนามไปวันนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ถ่ายนู่นนี่นั่น
เอาค่าตัว
ไม่รู้จำไม่ได้โห
<laughs> ไม่จริงๆลืมลืมไปเลยนะ
สิบสี่ปี สิบสี่ปีแล้วอะ
ว่าวันนั้นไม่วันนั้นยังไม่ได้ค่าตัวเลยอ่ะ
หรอเดี๋ยวเดี๋ยวไปขอเจ้าของให้พี่เมนครับขอตังค์ด้วยฮะจะใช้ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้แล้วก็นั่นแหละแล้วเขาก็เป็นช่างภาพกีฬาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เดินเข้าไปในสโมสรเนี่ยจะมีช่างภาพใหญ่ที่เป็นนักบอลประจำสโมสรอะไรเงี้ยเราโอ้โหภาพ
อืม
action สวยมากอะไรเงี้ยทุกคนแบบว่าเฮ้ยนี่ใครถ่ายนี่ใครถ่ายเจนบอกอ๋อฉันถ่ายหมดเลยฮะทุกคนก็แบบสภาพคุณเป็นแบบผู้หญิงแบ๊วๆน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็รู้ว่าตอนที่เป็นอยู่อยู่จุฬา
อืมอืมอืม
ก็เป็นแบบอยู่ชมรมถ่ายภาพอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่มาอยู่เทควันโด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ชมรมถ่ายภาพมายังไง
เอาเหรอมันไม่มีเหรอมันมีเหมือนอะไร
มีแต่ตอนนั้นเรายังไม่ได้จริงจังใช่
เราแค่ได้ยินมีคนเล่ามาว่าเฮ้ยเขาถ่ายภาพตั้งแต่ตอนเขาเรียนแล้วนู่นนี่นั่น
เหมือนเหมือนถ่ายเป็นอะไรขำๆถ่ายคอสเพลย์อะไรอย่างเงี้ยถ่ายเอากล้องไปถ่ายเล่นๆเวลาชมรมแข่งอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้แบบจริงจังแบบซีเรียสเลยเลยอืมลงกีฬา
อ๋อโอเค ก็แต่ว่าก็ถือว่าเริ่มถ่ายภาพมาตั้งแต่เริ่มถ่ายภาพตอนไหนดีกว่า
ปีสามค่ะ
คณะอะไรที่
ส่วนตัวจบรัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของที่จุฬาแต่ว่า
ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับ
อ่าไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยว
ศิลปกรรมสถาปัตย์นิเทศแต่อย่างใดโอเค
อุ้ยแต่แต่เหมือนแบบพอมันได้ได้ซื้อกล้องเป็นของตัวเองจริงๆอ่ะเพราะว่าจะเอาไปถ่ายคอสเพลย์เนี่ยมันก็คือจุดเริ่มต้นจากตรงนั้นอะไรเงี้ยแบบมันสนุกสนุกดีอ่ะมันไม่ได้คิดแล้วเราก็ไม่ได้เคยมองตัวเองว่าจะมาเป็นช่างภาพกินช่างภาพแบบ
อ๋อเหรอ อ่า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 
full time อ่ะตัวตัวเองในตอนเนี้ยไม่เคยคิดเลยว่าจะมาถึงจุดนี้
ก่อนปีสามก็คือไม่เคยถ่ายภาพอะไรมาก่อนเลยถูกไหมไม่รู้จักกล้องไม่ได้จับมีกล้องอะไรจริงจัง
ไม่ โอ้สมัยก่อนอะกล้องที่มีคืออะไรก็เป็นแบบ compact กล้องฟิล์มอะที่ใช้ก็คือมีกล้องฟิล์มแล้วก็มีมีกล้องดิจิตอลปะตอนนั้นน่าจะเป็นพวกโซนี่อันที่แบบเป็น
กล้องฟิล์มคอมแพ ค อืม
compact แบบที่ mem อันเล็กๆ mem แบบยาวๆอันนั้นนะเออที่พอถ่ายได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ๋อ memory stick
memory stick แต่ว่าไม่ใช่ของตัวเองไงของแม่ไง
เพราะฉะนั้นคำถามแรกผมคือกล้องที่ซื้อตัวแรกตอนปีสามนั่นน่ะคือกล้องอะไรเลนส์อะไรเอ่ย
ตอนนั้นเออใหม่ที่สุดเลยนะในปีนั้นนะในปีนั้นน่าจะสองพันเจ็ด
อ่า จะโบราณมาก
สาม something สามห้าศูนย์ดี
เราอะรุ่นเดียวกัน
Canon ตอนตอนนั้นซื้อ
เราซื้อกล้องไล่เลี่ยกัน
ตอนนั้นซื้อ Canon สามห้าศูนย์
สุดฤทธิ์
ดี กับเลนส์ kit ที่มาด้วยกันอ่ะสิบแปดห้าห้า
สิบห้าสิบแปดห้าห้าก็
ตอนนั้นคือมีแค่นั้น
คุณน่ะเป็นรุ่นพี่ผมปีหนึ่งตอนที่ผมจะเลือกซื้อกล้องเนี่ยมันจะเป็นสี่ร้อยดีละจะเป็นสี่ห้าศูนย์ละ
อ๋อแต่ว่าตอนนั้นมันก็ถือว่าแพงที่สุดเท่าที่
อ่า มันก็เป็นรุ่นสุดฮิปแหละ
เออแต่มันก็ใหม่แล้วมันก็แพงก็คือมีปัญญาแค่นั้นเลย
อืมถ้าเป็นตัวใหญ่ๆเลยจะเป็น สิบ ดี
เอออะไร
อ่ะรู้จัก สิบ ดี กันไหมฮะดีเอส
ตอนนั้น
แอล อาร์สิบดี
ต เอาจริงตอนนั้นก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
นี่คือจุดเริ่มต้นของช่างภาพรอยเตอร์ แล้วตอนที่เราจบรัฐศาสตร์มาทำไมเราไปเป็นช่างภาพเราไม่ได้ทำงานรัฐศาสตร์เลยเหรอ
เคยไปฝึกงานที่กระทรวงการต่างประเทศตอนปีสาม
เออเออเออ
จริงๆมันเป็นอะไรที่เป็น life goal ของคนที่จบคือไม่ของคนที่เรียนรัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ฝันอยากจะเป็นนักการทูต
อ่าอ่า อ๋อ
แต่พอ
แล้วพอเราไปลองปุ๊บ
เอ่อมันไม่ใช่ วิถีชีวิตของเราอะเรารู้สึกว่าตัวเรากับองค์กรไปด้วยกันไม่ได้
แบบเหมือนต้องใส่ชุดเรียบร้อยเดินเข้าไปใส่ส้นสูงใด
อืม ไม่ไม่ไม่ได้เป็นเรื่องความรักแต่เป็นเรื่อง mindset ในการทำงานซึ่งเรารู้สึกว่าถ้าเราไปอยู่เราต้องเหี่ยวเฉาตายแน่ๆแต่โอเคคือองค์กรมันไม่ได้ไม่มันอาจจะดีมันอาจจะเหมาะกับบาง
ๆอืม เราแบบ บางคน
บางคนแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าเรามีชีวิตแบบนั้นไม่ได้อะไรเงี้ยเออ
ก็ดูก็ดูก็รู้ว่าไม่เหมาะจริง
คือรู้สึกว่าไปไม่ได้แล้วก็เลยเออยกเลิกแบบเหมือนไอ้แผนที่อยากเป็นนักการทูตเป็นทูตพับ <laughs> แต่ว่าก็ยังมีเพื่อนหลายคนในคณะที่
ๆเออเออ <chuckles> อ่าก็ต้องไปอยู่แล้วอ่ะเออ
ที่ที่ที่สมัครอยู่กระทรวงต่างประเทศได้ออกโพสต์เป็นอยู่ประจำสถานทูตเป็นผู้ช่วยทูตเป็นอะไรอย่างนี้ก็ก็มีนะอะไรเงี้ยแต่เราแค่มองว่าเราไม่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 เหมาะกับตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืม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  ไม่เหมาะเลย แล้วก็ทำไมไปทำงาน บี จี ตอนนั้นอะ
พอพอพอจากตรงนั้นนะคือเราก็คงก็ก็ยังถ่ายภาพแต่ไม่ได้ถ่ายเป็นงานหลัก
อืมอืมอืม
ถ่ายงานอีเวนต์ทั่วไปรับปริญญาก็ก็มี
อืม รับเงินเลยถ่ายจริงจังมีฝีมือละ
ก็มีแค่นั้น เออใช่แต่ก็แต่ก็ยังไม่ได้แบบว่าเป็นฟรีแลนซ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นก็คือก็คือทำแล้วก็ไปอยู่ที่เซลเป็น
อืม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 
sales mana ไปไปอยู่เป็นเซลล์อะทำงานเป็นผู้ช่วยเซลล์ของที่โรงแรมเชอราตันพัทยาแต่ออฟฟิศอยู่ที่กรุงเทพก็ยังถ่ายรูปอยู่แต่สุดท้ายก็ที่ทำงานเก่าอันนั้นมันแบบมันเครียดนิดนึงอะคือรายได้ดีมากจริงๆแต่ว่าชีวิตส่วนตัวคือแทบแบบไม่มีเลยอะไรเงี้ยเวลาที่จะไปดูบอลเวลาที่จะไปออกกำลังกายหรือ
อืมอืม อืม อืมอืม เออ
เวลากินนอนเสาร์อาทิตย์คือ
เออ อ๋อเราชอบดูบอลมันเป็นจุดที่เราเข้ามาถูกไหม
ไม่มี คือใช่ใช่เราเราเราชอบออกกำลังกายเราชอบเล่นกีฬาเราชอบดูกีฬาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
หรอเออเออเออ
แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าโถถ้าอย่างนั้นอ่ะเราจะไม่มีชีวิตอื่นนอกจากการทำงานที่แบบอย่างเดียวอ่ะ
ทำงานก้มหน้าก้มตาทำงานเลย
เออแล้วก็
เราอยากใช้ชีวิตด้วย
มัน ใช่คือไปดูบอลที่สนามยังโดนโทรมาตามอ่ะในวันเสาร์อาทิตย์อ่ะให้เช็คอีเมลซึ่งเราแบบ
อ่าอ่าอืมไม่ได้ละ
เฮ้ยอันนี้เริ่มไม่ไหวแล้วอาจจะเป็นคือจริงๆมันไม่ได้แย่แต่เราคิดว่าบางทีพี่ที่เคยทำงานด้วยเขาอาจจะ
ไม่ไหว
workaholic มากไปหน่อยนึง
อืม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 
คือคือเขาตั้งใจทำงานเกินไปอะไรเงี้ยจนแล้วเราก็ไม่รู้จักที่จะ
อืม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 
say no ในตอนนั้นไง
อ่า
ก็เออทำหมดหรืออะไร
ออกอีกแล้วทีนี้ก็มาบี
ก็ก็เลยออก
จี
ใช่ก็เลยไป
เพราะเราเชียร์ บี จีเหรอ
ใช่ก็เชียร์เชียร์บางกอกกล๊าสด้วยตอนนั้นเพราะว่า
เฮ้ย ทำงานเข้าร่วมเลย
ไม่เพราะว่าตอนตอนก่อนที่จะได้จอยอ่ะคือมันเป็นช่วงที่เราเขาเรียกว่าไงอ่ะไปดูบอลที่สนามตอนนั้นสนามเพิ่งเปิดสแตนใหม่เลย
อ่าอ่า สามด้านสามด้าน
เออเพิ่งเปิดไอ้สแตนสแตนสูงอ่ะสแตนโซนอะไรวะโซนโซน
อ่าอ่า อ่าอ่า
E เอ๊ะโซน N มั้งเอ๊ะโซน S สแตนโซน
อ่าอ่า
S ที่ขึ้นสูงใหม่เนี่ยก็ไปดูแล้วก็แล้วมันบวกกับความบังเอิญที่เจอเพื่อนเพื่อนที่ชื่อตีที่เป็นเด็กวิกีฬาอยู่อยู่หอในแล้วก็เจอกัน
อืม อ่าอ่า อ่า อ่า
ก่อนหน้านั้นที่ถ้วยกอถ้วยกอที่สนามศุภชลาศัยอะที่ที่เป็นชลบุรีเอ๊ะที่เป็นท่าเรือเมืองทองแล้วมีตีกันวันนั้น
อ่า อ่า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 
เรานั่งข้างมันแล้วเราก็เลยได้คุยอัปเดตชีวิตแล้วก็รู้ว่ามันอะทำอยู่ที่บางกอกกลาสตอนนั้นเหมือนเป็นฝ่ายเทคนิคช่วยทีม
อ้าว อ่าอ่า
เราก็เลยเอ้ยถ้าอย่างนั้นอะมันก็เลยชวนไปดูที่สนามเพราะปกติไม่เคยไปอะก็เลยไป
อืมอืม
แล้วก็เลยได้ไปกับพี่อีกคนนึงที่เป็นญาติพอไปแล้วมันก็ enjoy ไงแบบการไปดูที่สนามมันก็เมื่อก่อนมันไม่ได้มีถ่ายทอด
อ่า
อะไรขนาดนั้นให้เราดูออนไลน์แบบนี้อะไรเงี้ยเราต้องไปดูถูกปะพอไปดูเสร็จปุ๊บมันก็มันก็
ถูกถูก ใช่
joy มากขึ้นแล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราก็เอากล้องของเราไปถ่ายจากบนสนามนั่นแหละขำๆก็ถ่ายถ่ายถ่ายไปอะไรเงี้ยแล้วแล้วมันมีมันมีอยู่ๆพี่เขาก็ในสโมสรเขาติดต่อมาแล้วเขาก็บอกว่าเออถ้าอยากลงมาถ่ายข้างล่างก็ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวทำบัตรให้หมายถึงของที่สนามสโมสรเพราะว่าตอนนั้นน่ะมันยังไม่ได้มีช่างภาพเยอะขนาดนี้เลยอะไรเงี้ยมันแบบมันยังฟรีๆอ่ะพูดง่ายๆก็คือก็คือถ่ายกันเองเวลารูปในสโมสรบางทีก็ขอจากแฟนบอลคือมันยังไม่ได้มีระบบมีการจ้างช่างภาพอะไรที่จริงจังเออเขาก็เลยบอกเออก็ก็ไปถ่ายเมื่อก่อนคุณสุประสิทธิ์เป็นคนถ่าย
อืมอืม อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืม ถูก อ่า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  ในยุคนั้น อืมอืมอืม
ผู้จัดการทีมมาถ่ายแล้วก็เอารูปขึ้นก็
เออ
<laughs> คือทำงานเออเหมือนกันเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้น
ดื้อๆ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีสื่อโซเชียล
ไม่ได้อะไรขนาดนั้นใช
อะไร มากมายเลยนะ Facebook เพิ่งเริ่มอ่ะบางคนยังเล่นไฮไฟอยู่เลยอ่ะ
่ เออคืออันอันนั้นคือ date back ไปแบบสองพันสิบไงมันยังไม่ได้เป็นระบบที่ว่าโหเดี๋ยวนี้ทุกสโมสรต้องมีช่างภาพเป็นของตัวเอง
อืมอืม อ่า แล้วเยอะด้วยอุปกรณ์แน่น
มีแบบเออเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่คนเดียว บี จี ตอนนี้มีเกือบสามสิบคนมันมีทั้งวิดีโอไง production รายการนักข่าวกราฟิก
อ่าอ่าอ่าโอเคนึกออก อ๋ออ๋ออ๋อ
ช่างภาพนิ่ง
มีช่องของตัว้เองอะไรจริงจังอ่ะ
โอ จากที่เมื่อก่อนสี่คนเป็นสี่คนหนึ่งในสี่คนที่ทำสากกะเบือยันเรือรบคือทุกอย่าง
เราคือหนึ่งในสี่นั้น นี่ เออเออ
จริงๆตั้งแต่แบบถ่ายภาพยันดูแลแฟนคลับ
อื
เป็นไกด์พาแฟนคลับไปเที่ยวอะไรเงี้ยคือเออในนั้นเออก็คือก็คือทำหมดเลย
ม เออ เออเออ มันก็จอยอยู่ตอนนั้นมันก็มีความสุข
จะถามว่ามันจอมันจอยแหละเพราะว่าตอนที่เราจะย้ายอะเขาติดต่อมาเพราะว่าเขาเห็นเขาเคยเห็นเราในสนาม
อืม
คุณสุประสินก็เลยให้พี่เขาติดต่อเรามาว่าเออเราพอดีเห็นเราจะออกจากงานที่ที่โรงแรมนั้นอะไรเงี้ยเราจะย้ายไปตอนนั้นจะไปสมัครสยามกีฬาที่เป็นช่องทีวีอ่ะ
อ่าอ่า ซื้อตัวเลยซื้อตัว
เขาก็บอกว่าเออถ้าอย่างนั้นน่ะสนใจมาไหมเพราะว่าที่นี่ยังไม่มีช่างภาพอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืมอืมอืม อืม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 
ก็ไปสิคือก็เออคือตอนนั้นเราเรามองว่าก็ไปลองก็ได้สำหรับส่วนตัวเรานะคือถามว่าเราเราไม่ได้มองตัวเองว่าเราจะมาเป็นถึงขั้นนี้เลยด้วยซ้ำ
เอ อ อืมเราไปเข้าไปในตำแหน่งช่างภาพเลยเหรอหรือว่ามันเป็น
ใช่ ก็ก็ก็เป็นช่างภาพของสโมสร
หรอ คือตอนนั้นมั่นใจฝีมือตัวเองเลเวลไหน
เอาจริงๆไม่ไม่
<laughs> ฉันสิบเต็มสิบ
ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ตอนนั้นคิดว่าก็ดีดีดี
ดีกว่าโรงแรมอ่ะ
ดีกว่าโรงแรมหนึ่งแล้วก็
กูได้ถ่ายรูปแน่นอนแหละ
เออได้ถ่ายรูปแน่นอนดีกว่าที่โรงแรมที่ไม่อาจคืออย่างน้อยได้อยู่ใกล้ๆกับสิ่งที่รักอะแม่งมีความสุขแล้วอะถูกปะ
โหเป็นเป็นอะไรที่ดีมากนะคือคือเจนแบบทิ้งเงินอะแต่แบบฉันไปทำสิ่งที่ฉันมีความสุขดีกว่าแล้ว
เออ แต่เงินน้อยกว่านะ
เออนี่ไง
<laughs> น้อยกว่าเยอะมาก
คือแม่งโคตรประหลาดอะถ้าคนทั่วไปแบบเฮ้ยสิ่งที่รักไม่เป็นไรไว้ก่อนตอนนี้ต้องหาเงินก่อนไว้ก็ทนทนไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แต่สำหรับเราเราทนไม่ได้อะเราเป็นคนที่เราอยากมีชีวิตที่มีความสุขและเราเชื่อว่าการมีความสุขจะทำให้ชีวิตแบบ
อืม อืม
มันมันมันดีในองค์รวมอ่ะ
มันดีเองอ่ะมันไม่ใช่ว่าได้เงินแล้วเดี๋ยวดี
เออคือคืออย่างที่ทำงานที่ที่โรงแรมอ่ะถามว่าเงินดีไหมไม่เงินดีนะเว้ยเพราะว่าอะไร
แอบบอกได้ไหมประมาณไหนห้าหมื่น
จบ จบจบ อันอันนี้อันนี้อันนี้คือถ้าเทียบกันสิบห้าปีด้วยนะไม่ไม่ไม่ใช่ค่าครองชีพตอนนี้นะ
อ่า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 
ตอนนั้นน่ะ เรียนจบปตรีไม่ได้เรียนตรงสายโรงแรมอะไรเลยมีทักษะภาษาอังกฤษไม่มีประสบการณ์ทำงานที่ไหนเลย
อ่าอ่าอ่า อ่า
เริ่มต้นก็ สองหมื่นห้าแล้วอะ
อืม
เอ่อสองหมื่นห้าแล้วก็ทุกเดือนอ่ะจะมีค่า service charge จากโรงแรมรวมๆกันเดือนนึงก็จะได้สามสามหมื่นห้า
อืม
ถ้าเทียบกับเด็กจบใหม่โง่ๆเมื่อสิบห้าปีที่แล้วอ่ะ
รวยเลยนะ เออเพื่อนยังแบบโอ้โหใช้
คนตอนนั้นเงินต
ถุงผ้าอยู่เลย
ตอนนั้นเงินเดือนเริ่มต้นยัง เก้าพัน อยู่เลยอ่ะ
เออเออเออ
แต่เราแบบได้ สามหมื่น สามหมื่น กลางแล้วอ่ะ
โอ้โห มาแบบเทพเลย
แล้วคือถ้าเกิดเราไปตาม career path ที่
มันจะเร็วมาก
พี่ที่เป็น sales manager ตอนนั้นเราอายุยี่สิบสองสมมตินะพี่ที่เป็น sales manager อายุยี่สิบหกเขาเงินเดือน
อืม
เจ็ดหมื่น แล้วอะ
อื
คือถ้าเราถ้าเราอยู่ไปตาม
ม
career path อะเราก็จะได้เงินเดือน rate นั้นด้วยซึ่ง
อย่างฉูดเลยอ่า
ซึ่งหรูหราอู้ฟ้ามากแต่ไม่มีความสุขคือแบบเป็นชีวิตที่แบบตื่นมาทำงาน
อืม
กับเสาร์อาทิตย์ กับมันแบบ
ตลอดเวลา
ตลอดเวลาจริงๆ
เมลมันจะตุ้งจังจุงจังโทรนู่นโทรนี่
เมลตลอดคือแบบเออคือจนรู้สึกแบบ เราอยู่ในอันนั้นไม่ได้อะเหมือนเหมือนที่กระทรวงต่างประเทศอะ
เออเออเออ
คือเป็นชีวิตเหมือนแบบไม่ได้อะเราก็เลยคิดว่าการมีชีวิตที่ดีมันก็ต้องมีความสุขป่ะวะคือมันต้องมันต้องจอยต้องสนุกกับมันด้วยนี่คือนั่นคือสาเหตุที่ทำให้พอเขาติดต่อมาเออ
เออเออ
ไปลองก่อนคือรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่คือคือไม่ได้มั่นใจว่าฝีมือฉันดีอะไรเงี้ยแต่มันก็คงมีความสุขกว่าตรงนี้มั้งณตอนนั้นที่คิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
<laughs> เออเออเออ อืม อืมอืม อืม
สำหรับเราอ่ะคือเอ่อที่บ้านก็จะกดดันให้ทำงานการไฟฟ้าไงเพราะว่าเขาจบเขาเขาเป็นพนักงานการไฟฟ้ากันหมด
อ๋อเหรอ
แล้ว แล้วเอาถ้าพูดกันตรงๆก็คือเราสามารถเข้าได้เลยไม่ต้องสอบ
ถ้าวันนี้ไฟดับอะไรโทรหาเจนได้เลย
ไม่ใช่
ไม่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 เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอเคไม่เกี่ยว
ไม่ไม่ไม่ใช่ช่างซ่อมไฟแต่หมายถึงว่าเราสามารถที่จะเข้า ได้เลย
เหมือนก้อยโกต้าได้เลยชิปเลย
ได้เลยโดยที่ไม่ต้องมี skill อะไรเลย
เติบโตอย่างไว
แต่ถามว่าก็เคยถามเขาว่าแล้วให้เราไปทำอะไร
ก็คง
เขาบอกว่าก็ไม่ยังไม่รู้ คือเราคือเราเรามองว่า
จบรัฐศาสตร์นะเว้ย
จริงๆมันก็อาจจะมีมั้งคือถ้าเราสมมุติเราจบตรงสายมา
อืม
let's say จบบัญชีจบวิศวะจบกฎหมายมันอาจจะดูมี
อืมอืมอืม
อะไรให้ทำในองค์กรไงไปดูด้านแผนกบัญชีอะไรอย่างเงี้ยแต่รัฐศาสตร์จะไปทำอะไรในองค์กรนั้นนะมันก็เลยเกิดความถามขึ้นมาว่าแล้วฉันจะไปมีชีวิตแบบไหนในนั้นไง
อ่า อืมรัฐศาสตร์ยาก อืม
มันก็เลย
ไม่เอาดีกว่า
ก็เลยหักดิบกับครอบครัวแล้วก็ทะเลาะกันแบบบ้านแตก <laughs> หักดิบ
โอ้โห นี่คือแบบ คืออินดี้มากนะคือหนึ่งแบบที่บ้านจะเอาอะไรฉันไม่สนฉันจะเอาของฉันเงินเงินไม่สนกูต้องได้ถ่ายรูปต้องได้ไปดูคอนเสิร์ตต้องได้ออกกำลังกาย
ไม่สน เออต้องเออต้องไปเออต้องมีความสุขก็เลยแบบ
ต้องมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาบอกว่าเราอินดี้คือใช่อันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของช่างภาพกีฬาแหละเต็มๆเลยแหละแล้วหลังจากนั้นยังไงอีก
อืม ใช่ใช่ได้ถ่ายเยอะ
เราก็ออกจาก บี จี
ใช่คือคือจริงคือต้องหลายคนอาจจะ อ่าโอเคมันเป็นการถ่ายภาพกีฬาคือมันเป็น sport photographer แหละแต่ว่า position มันต่างกันหมายถึงแนวทางในการทำงานอะไรเงี้ย
อืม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 
เพราะว่าการทำงานกับสโมสรมันเหมือนเราเป็น พี อาร์ ดีกว่า
อืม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 ก็ต้องถ่ายอะไรที่เป็นสโมสรเพื่อโชว์ออกไป
เข้าใจไหม อ่าก็คือต้องเป็นอะไรที่ พี อาร์ สโมสรนะถ้าพูดกันง่ายๆแต่ว่าพอมาถึงจุดหนึ่งอะอย่างแบบผ่านไปสักสี่ปีอะเราก็แค่คิดว่าเราอยากที่จะทำอะไรที่มัน
อ่า อืม
step up ไปมากกว่านี้ แต่ถามว่ารักสโมสรเหมือนเดิมไหมก็ยังเชียร์นะแต่แค่แบบเฮ้ยมันเริ่ม เริ่มรู้สึกว่าอยากทำอะไรมากกว่านี้แล้วอะ
อ่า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 
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปทำอะไรแต่รู้สึกว่าเออ
แล้วหลังจากนั้นเราไปไปออกไปทำอะไรเอ่ย
มีพี่ติดต่อเข้ามาก็ คือเราว่าโอกาสมันมาถึงตอนที่พอเราได้เราถ่ายภาพในสนามใช่ไหมมันก็จะมีนักข่าวมีอะไรมา
มันจะเห็นกันแหละ
แล้วมันเหมือนมันก็ได้เจอกันคือเราก็เริ่มเราก็รู้จักกันในวงการกีฬาเพราะว่าคนไม่ได้เยอะ
อืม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 
แล้วพอมันมีคนที่เห็นเขาก็เหมือนมาถามเราอะจริงๆตอนนั้นเป็นช่วงที่ว่าจะเลิกถ่ายภาพแล้วด้วยซ้ำอะว่าจะไปอยู่วิทยุการบิน
อืม
เหมือนออกไปสอบวิทยุการบินแบบ
อืม ไปไงอ่ะจะขับเครื่องบินอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าเป็นอยู่ข้างล่าง
ไม่วิทยุการบินคือเป็น Air Traffic Controller แบบไม่คือ
คือแรงบันดาลใจอะไรยังไง
ไม่คือตอนนั้นมันเหมือนก็ยังโดนเราก็ยังโดนบังคับจากครอบครัวอยู่ไง
อ่า
เขาก็ยังกดดันอยู่ทุกวันเขาไม่เคย happy
ให้ไปทำวิทยุการบิน
ก็คือเขารู้ว่าการไฟฟ้ามันหมดโควต้าไปแล้วถูกปะ
อ่าอ่า
เขาก็แบบเอองั้นวิทยุการบินไหมเพราะว่าตาก็เป็นสายนั้นไงเขามีคนรู้จัก <laughs> แต่ก็ต้องสอบ
อ่า
แต่มันก็ยากตอนนั้นก็คิดในใจหรือว่าเราจะไปสอบให้มันจบๆวะแต่ก็ไม่ได้ไปเพราะว่ามี offer นี้เข้ามาพร้อมกันพอดี
อืม
คือคือคือวิทยุการบินอะ
เอาแล้ว
เราอายุยี่สิบแปดตอนนั้นมันเป็นปีสุดท้ายที่จะสอบได้เขาจะมีจำกัดอายุ
อืมอืม อืม ถ้าไม่เอาไม่ต้องไปแล้วนะ
คือคือคือหมายถึงว่าถ้าสอบล็อตนี้ไม่ผ่านอะ
จบ
ก็คือจะสอบไม่ได้แล้วไงแล้วก็ใช่ว่าทุกคนจะสอบผ่านในรอบแรกพอยากมากอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบหนึ่งไปเสี่ยงตรงนั้นซึ่งไม่รู้กับเฮ้ยอันนี้มีของเนชั่นเข้ามาพอดี
อืมอืม โอเคใช่ใช่ อ่า อ่า
ว่าเป็นให้ไปเป็นช่างภาพของที่เนชั่นก็คือเป็นหนังสือพิมพ์เป็นสำนักข่าวของไทยอะไรเงี้ย
อ่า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 
ก็ say yes อันนั้นไปเลย <laughs> ก็คิดคิดคิดอยู่พักนึงแต่หมายถึงแบบเอ้ย
<laughs> เลือก
ไปลองอันนี้ก็ได้วะแต่ว่า position มันเปลี่ยนไงมันไม่ได้เป็น พี อาร์ แต่มันคือการเป็นสื่อมวลชนแล้วอะมันคือ
อืม อ่าอ่า
คือบทบาทเราเปลี่ยนไป
เพลสเพลสนี
ใช่เป็นแบบเป็นเป็นเออเขาเรียกว่าเป็น
่
photojournalist
อืมอืม
ก็คือถ่ายกีฬาแต่ว่าถ่ายทุกอย่างไม่ได้ว่าถ่ายเพื่อ พี อาร์ ถ่ายแค่สโมสรใดสโมสรหนึ่งอะไรเงี้ย
อืมอืมเข้าใจเข้าใจก็ทุกสิ่งละ
ใช่คือเราว่ามันคือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันท้าทายมากขึ้นมันไม่ใช่แค่ฟุตบอล
อ่าอ่าอ่า
มันเป็นแบบ ทุกกีฬาเลยอะไรอย่างเงี้ย
รวมมิตรรวมมิตรม็อบเมิบใส่กันมั่วแล้ว
ไม่ไม่ตอนตอนนั้นเป็นแค่กีฬาอย่างเดียว
โอเคอ๋อยังเป็นช่างภาพกีฬาอยู
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นคือไปถ่ายกีฬาอย่างเดียวแต่ว่าเป็นเป็นทุกกีฬาของ
่ อ๋อเหรอ โอเค
ของที่เขา assign อะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
เออเออโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาคุยถึงเรื่อง detail รายละเอียดเอาให้เอาให้ถึงปัจจุบันก่อนแล้วก็ จุดพลิกผันปัจจุบันเขาเป็นช่างภาพ รอยเตอร์
เจอผู้หญิงคนหนึ่งใน Twitter เขาเป็นช่างภาพที่โอลิมปิกอะแล้วแบบใช้เลนส์ตอนนั้นเป็นเลนส์จำได้เป็นเลนส์แคนนอน แล้วเราเห็นสติ๊กเกอร์รอยเตอร์ที่ติดอยู่บนเลนส์เขาเว้ยเราจำได้ว่าเขาเป็นช่างภาพรอยเตอร์ที่นั่น ปี สองพันสิบเก้า เป็นงานพระราชพิธี บรมราชาภิเษกเดินไปเดินมาก็เจอกับหัวหน้าแต่วันจริงเขาจะจ้าง
อ่า
เพราะงานข่าวอะเราไม่ได้จำเป็นต้องการไฟล์ที่เนียนกริบแต่ว่า
อ่าอ๋อ
action ต้องได้ไงต้องเข้าต้องคม ไอโซดันไปหมื่นหมื่นสองอะไรเงี้ยก็ถ่ายมาแล้วไงในสภาก็ไม่ได้แคร์ในชีวิตเราอะทุกๆห้าปีหรือสี่ปีอะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งหนึ่ง
อืม